สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครัวแดกแรกก็แดกวันนี้จะมาสอนวิธีการทำปลาเห็ดนะครับ นี่ปลาที่ดักได้มาเนี่ยฮะ ผมจะมาปั่นก่อนทำความสะอาดอาหารชิ้นแล้วนะ ก็เทปลา ครับอันนี้เลย ทำชิ้นแล้วนะ ต่อไปผมก็จะใส่น้ำลงไปมั่งนิดหน่อยนะครับ ดูว่าให้น้ำขึ้นมาวันนี้1ถ้วยเลยก็ได้ อันนี้อ่ะ ผมจะใส่ไข่ลงไปนะ2ใบ ที่อื่นทำยังไงไม่รู้นะแต่ผมทำอย่างนี้ ปลาเห็ดบ้านๆปลาสดๆเลยที่ดักได้มา พริกแกงผมจะใส่ไปเลยนะประมาณ1ช้อน1ช้อนประมาณเนี้ย1ช้อนโต๊ะ นะฮะ แล้วก็น้ำปลา ใครจะปรุงเพิ่มก็ได้นะแล้วแต่ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วผมก็จะปั่นโมเนตปั่นเลย นี่ ครับ ปลาทำความสะอาดแล้วนะเอาทำความสะอาดเอาขี้เอาเกล็ดหั่นท่อนเรียบร้อยแล้ว ดูความเหนียวนุ่มของเนื้อปลานะครับนี่คือปลาธรรมชาติมากนะครับ มีปลากดปลาสร้อยปลาขยงปลาขาวนี่ฮะ ถึงจะได้แบบนี้เลยเห็นไหม นี่เห็นไหม เหนียวนุ่มน่าทอดปลาเห็ดมากนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือของแท้ๆเลยนะ ไม่มีการผสมอะไรงั้นนี่แท้ๆเลย นี่ คือปลาธรรมชาติจริงๆเดี๋ยวเทให้ดู นี่ครับ เหนียวนึกมากเลยถ้าเป็นพวกปลากงปลากายก็จะดีกว่านี้ กวาดให้หมดนะเสียดาย มันเหนียวเพราะเนื้อปลามันเหนียว ดูติดอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ย เนื้อปลามันเหนียวแล้วละเอียดหมดเลยไม่มีก้างเกิ้งปนหมดนะครับทีนี้ก้างเกิ้งปนหมดเลย นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะไปทอดใส่ใบมะกรูดใส่โรยหั่นอีกโอเคครับเดี๋ยวจะเป็นตอนทอดเสร็จจะเป็นยังไงนี่คือสูตรเล็กๆน้อยๆครับของผม สวัสดีครับ